เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ทาง YouTube นะฮะแล้วก็เป็นที่พูดกันแบบทั้งประเทศเลยว่าเฮ้ยแฮกเกอร์ที่ไหนมันบังอาจล้วงคองูเห่ามาแฮกนะฮะเอากล้องวงจรปิดเรือนจำในประเทศไทยและเห็นภาพในหลายมุมชัดเจนเลยวันนี้มีข้อมูลหนึ่งฮะคุณกมลพรทางแฮกเกอร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางคนที่เขาไปเอาข้อมูลมาใน YouTube ช่องนี้เนี่ยมันมีการเขียนขอโทษเอาไว้
ค่ะ
แล้วมันมีบางช่วงบางตอนบอกว่าเขาไม่ได้แฮกซึ่งไอ้เซิร์ฟเวอร์พวกนี้เนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์สาธารณะอยู่แล้วซึ่งใครเข้าเป็นเนี่ยนะฮะก็จะเข้าไปดูได้เลย
จ้า
โอ้อย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันตรวจสอบกันยังไงเนี่ยความคืบหน้ากรณีเรือนจำอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับถูกแฮกระบบกล้องวงจรปิดถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube นะฮะล่าสุดพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการในฐานะโฆษกปอทนะฮะพูดถึงเรื่องนี้แบบนี้ว่า เมื่อวานนี้เนี่ยนิติกรกรมราชทัณฑ์ได้นำหลักฐานข้อมูลเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนปอทแล้วนะซึ่งฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและเตรียมขอข้อมูลจากบริษัทที่ให้บริการติดตั้งกล้องวงจรปิดเห็นไหมมีตัวละครหนึ่งตัวละคร
ค่ะ อืม
ก็คือคนที่ได้รับสัมปทานนะคุณนะ
ค่ะ
ให้เข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิดในคุกเนี่ยเดี๋ยวต้องมาให้ปากคำต้องมาให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็ผู้ดูแลระบบของเรือนจำด้วยเนี่ยก็ต้องเอามาตรวจสอบเพื่อหาข้อมูลว่าคนร้ายเนี่ยแฮ็กได้ยังไง
อืม
นะฮะเรายังสงสัยว่าแฮ็กได้ยังไงส่วนวัตถุประสงค์ในการลงมือครั้งนี้เชื่อว่าเพื่อต้องการแสดงให้เห็นว่าตนเองสามารถแฮ็กเข้าระบบหน่วยงานความมั่นคงได้คล้ายๆกับหลายกรณีที่มีแฮกเกอร์เข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลหน้าเว็บไซต์เพื่อหวังประกาศชัยชนะแต่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกได้ล่าสุดนะครับ TNN ประเด็นใหญ่เข้าไปตรวจสอบในช่อง YouTube ของแฮกเกอร์รายนี้พบว่ามีการลบคลิปกล้องวงจรปิดทั้งหมดออกเรียบร้อยแล้วนะรวมถึงกล้องวงจรปิดของประเทศอื่นๆด้วยเมื่อตรวจสอบหน้าคำอธิบายของช่องนะฮะคือเขามีการโพสต์ขอโทษเป็นภาษาอังกฤษด้วยเป็นภาษาไทยด้วยใจความระบุแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเนี่ยตามหน้าจอนะเดี๋ยวผมแปลขอโทษทุกคนที่อาจทำให้ขุ่นเคืองแต่ข้อเท็จจริงก็คือไม่ได้มีการแฮ็กเข้าไปในระบบกล้องวงจรปิดใดๆทุกภาพจากกล้องวงจรปิดที่นำมาเผยแพร่นั้นคุณผู้ชมฟังดีๆนะ
ค่ะ
ภาพที่มีการเผยแพร่นั้นมันมีในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนเว็บไซต์สาธารณะ คุณผู้ชมฮะคำคำนี้นี่สะเทือนเลยนะฮะว่าเฮ้ยใครก็เข้าไปดูได้เหรอกล้องวงจรปิดเรือนจำเนี่ยอย่างไรก็ตามจะไม่มีการนำภาพกล้องวงจรปิดลักษณะนี้มาเผยแพร่ใน YouTube อีกต่อไปพร้อมแนะนำแบบนี้ว่าใครที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด ควรเปลี่ยนรหัสผ่านเสมออย่าใช้รหัสมาตรฐานมาจากโรงงานไอ้ตรงเนี้ยคุณกมลพรเราติดกล้องวงจรปิดที่บ้านเราเคยรู้ไหมว่ามันต้องมาเปลี่ยนรหัสหรือว่ามันจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองแล้วเซิร์ฟเวอร์กลางคืออะไรไอ้ภาพที่เราอยู่ที่บ้านทำกับข้งกับข้าวใครก็เข้ามาดูได้เหรอ
ใช่ ใครก็เข้ามาดูได้ อันนี้เอาจริงๆ
ฮะ
คือมีอยู่ในนะคะ เราพยายามไปหาข้อมูลเดิมๆ เนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถติดต่อพวกแบบเจ้าหน้าที่เทคนิคพิเศษที่เขาขายพวกกล้องวงจรปิดพวกนี้เขาอาจจะยังไม่อยากให้สัมภาษณ์ข้อมูลเชิงเทคนิค
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
เราสองคนเนี่ยกับทีมงานก็พยายามไปหาว่าเอ๊ะเขาเคยมีการพูดเรื่องนี้ไหมจริงๆเคยมีการพูดนะแล้วเป็นกระทู้ใหญ่ในพันทิปตอนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณ
โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวหลุดออกมาว่าเฮ้ยใครก็เข้าไปดูไอตัวกล้องวงจรปิดสตรีมมิ่งจากรัสเซียได้เฉยเลยเขาว่าเข้าไปยังไงมีคนตั้งกระทู้ว่าไม่ต้องแฮกก็ได้มันอยู่เซิร์ฟเวอร์กลาง
ครับ อืม
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะคะเข้ามาเอาเรื่องนี้มาพาดหัวแล้วเขาก็ตั้งเป็นกระทู้ไว้ในปีห้าเก้าบอกว่า วันนี้ผมไปเดินหาซื้ออุปกรณ์ไอทีเดินไปที่ร้านกล้องวงจรปิดร้านใหญ่เลยใจกลางกรุงเทพเขาก็บอกว่าดูผ่านมือถือได้ผมก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมานั่งดูนี่ปีห้าเก้านะ
ครับ
แล้วพอสไลด์ไปเพื่อจะเชื่อมกับกล้องของร้าน
อ่า
ปรากฏในร้านเห็นรายชื่อเด้งขึ้นมาทั้งหมดเลยอันนี้ไม่ได้โม้นะอ่านตามนี้เลยนะทั้งสถานที่ราชการโรงพักป้อมตำรวจร้านค้าสำนักงานที่กะดูแล้วมีประมาณสามสิบรายชื่อที่แสดงให้เราเห็นว่าเฮ้ยพอต่อเน็ตแล้วมันดูได้แบบนี้หมดเลยเหรอ
คือร้านที่เป็นร้านกล้องวงจรปิดดังๆเนี่ยอาจจะมีหน่วยงานรัฐเนี่ยมาจ้างให้ไปติด
อ่า ค่ะ
บ้านคนให้ไปติด
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันจะอยู่ที่ร้านร้านนี้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วมันจะขึ้นมาเป็นเมนูพืชเลยเหรอ
ใช่ตามตามข้อมูลของพันทิปนะด้วยความที่เราเนี่ยก็เก็บข้อมูลมาจากเว็บไซต์
ฮะ
ไอ ที ต่างๆมีอยู่คนหนึ่งเขียนเอาไว้ในเดือนพฤศจิกาเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปีที่แล้วบอกว่า
ครับ
ใครพูดว่าแฮก นี่ลุงลุงคุณลุงคนนี้ลุงเป็นลุงตลาดนัดลุงบอกว่าใครพูดว่าแฮกไม่ต้องแฮกหรอกมัน
ฮะ
stream ขึ้นออนไลน์อยู่แล้วคลิกเข้าไปในเว็บนี้แล้วก็ให้เว็บมา
ไอ้ลิงก์มาด้วยอ่ะ
ซึ่งฉันไม่กล้าไปดูฉันไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ถ้าเมื่อไหร่ที่กล้องวงจรปิดของเราเช่นเว็บแคมนะคะหรือแม้กระทั่งกล้องวงจรปิดที่เขาเรียกว่า ไอ พี cam ที่เอาไปติดตามบ้านอะ สามารถที่จะเอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์กลางเอาไว้ในนี้ได้คนเขาก็ไปถามคุณลุงตลาดนัดว่าเอ้า แล้วยังไงเราป้องกันยังไงเขาก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยน ไอ พี address ซะหรือไม่ก็เลิกออนไลน์สิ
ครับ
คือไม่เอากล้องอะต่อออนไลน์
ดู ดูในมือถือไม่เอาเอาให้มันเก็บที่บ้าน
เอาไว้ที่บ้าน
แล้วค่อยมาดูย้อนหลัง
ถูกต้องเพราะไม่อย่างนั้นคุณต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบผู้หญิงคนนี้เห็นไหมที่ฉันไปดูมาหลายเพจ อ๋อของเราอะแก้ได้ค่ะไม่ใช่อ่านกับคุณเคนโดของเรามี เว็บไซต์ส่วนตัว
อืม
ก็เขียนเว็บไซต์เอง
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมจะติดกล้องวงจรปิดนะฮะ
ยากปะล่ะ
เราต้องมีเว็บไซต์ส่วนตัวเพื่อที่ข้อมูลของเรามันจะไม่ไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์กลาง
เออ ใช่เราก็เปลี่ยน ไอ พี address ของเราซะเปลี่ยนตัวของ
เออ
password ซะแล้วเอาของเอาข้อมูลของเราที่เราจะดูผ่านมือถืออะ
ฮะ
ไปใส่เว็บไซต์ที่เราที่เรามี
แล้วเวลาที่เราซื้อกล้องวงจรปิดคนที่มาติดเขาเคยแนะนำแบบนี้ไหมอ่ะ
ไม่มีไม่เคย
ป่านนี้คนก็เห็นผมทำกิจกรรมอะไรอยู่บ้านหมดแล้วดิ
โชคดีนะกล้องวงจรปิดบ้านที่ฉันดูแมว <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย
<laughs> แม่ตกใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเว็บไซต์ใหม่ก่อน
เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลข้างเคียงส่วนรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้คุยกับเจ้าของร้านขายกล้องซึ่งเขาเขาเขาเต็มใจจะเปิดเผยนะเราจะเอามาเล่าอีกทีหนึ่งอืม
ครับ ฮะ ครับ